ก็สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีลงเกมตัวหนึ่งครับทุกคน เป็นโปรแกรมสำหรับเล่นเกมนะ เป็นเกมในตำนาน ซึ่งหลายคนก็เคยเล่นเกมนี้ แล้วก็อาจจะอยากจะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเกมในตำนานเป็น Command Conquer นะครับ ถือได้ว่าเป็นเกมที่ให้ความสนุกสนานแนววางแผนที่ยอดเยี่ยมนะครับสำหรับเกมนี้นะครับทุกคนก่อนอื่นนะครับต้องมีไฟล์ติดตั้งก่อนนะครับทุกคนก็คือตัวนี้นะครับ ต้องมีตัวไฟล์ตัวเกมตัวนี้ครับ Command Conquer นะครับ เดี๋ยวจะทำการติดตั้งลงนะครับว่าจะลงติดตั้งใน Windows สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งเป็นตัวรุ่นใหม่จะลงได้ไหม เดี๋ยวเรามาลองไปดูกันนะครับ ก็น่าจะได้นะครับ ก็ขึ้นมาแล้วในลักษณะอย่างนี้ครับ ก่อนอื่นก็ต้องมีไฟล์ตัว ไอ เอส โอ ตรงนี้ครับ เป็นไฟล์ติดตั้งนะครับทุกคน <coughs> ใครที่สนใจเกมนี้ครับ ก็ทักแชทมาที่ ไอ ดี ไลน์ ได้ครับ มีค่าสนับสนุนโปรแกรมนิดหน่อยนะครับโอเค เรามาดูการติดตั้งนะครับ ไฟล์ติดตั้งก็ประมาณเกือบสองจิกนะครับ ก็คลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองเข้าไปดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง ก็มีไฟล์ Setup นะครับ เนื่องจากว่าเป็นไฟล์ติดตั้งนะครับ ก็ทำการดับเบิลคลิกหรือว่าคลิกขวานะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Run Admin นะครับ ผ่านการติดตั้งโดยผ่านการ Admin นะครับมันจะขึ้นมาให้เราตอบถามคำว่า yes or no นะครับ ก็ตอบคำว่า yes ไปนะครับ ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นไฟล์อู้ขยายได้ไหมเนี่ย เล็กมากเลย ตัวไหนตัวติดตั้งเนี่ย next เนี่ย ก็ตามนี้เลย ภาษารัสเซีย ว้าว ก็เป็น English นะครับ กดตรงนี้นะ ข้างบนจะเป็นภาษารัสเซียนะครับ ตรงนี้ก็ปรับเป็น English ไว้ก่อนนะครับ ปรับสองตัวนี้นะครับ ทุกคนให้เป็น English แล้วก็กด next Start Create ก็ตามโฟลเดอร์นี้เลยนะครับ เนื่องจากว่าก็สร้าง shortcut ข้างบนไหมนะครับ ก็บอกว่าสร้างอยู่นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็กด next ไปได้เลย ก็ไฟล์จะทำการติดตั้งเข้าไปยังเครื่องของเรานะครับ ก็เป็นการคลายไฟล์นะครับสำหรับการติดตั้งสำหรับใครที่สนใจในโปรแกรมตัวนี้ครับ ในการลงติดตั้งเกมนะครับ ก็ทักแชทมาที่ ไอ ดี ไลน์ ได้นะครับ ก็มีการแจ้งเตือน เนื่องจากว่าเป็นการ stream Live สดนะครับทุกคน มันบอกว่าวิดีโอของคุณการ stream ลื่นไหลอาจจะไม่เพียงพอนะครับ เดี๋ยวลองเช็คดูอีก อาจจะตั้งค่าสูงไปนะครับ ช่วงที่มันกำลัง unpack นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ก็ลดค่าลงมาหน่อย <laughs> ลดค่าลงมาจนจะไม่เหลืออะไรแล้ว ได้ไหมเนื่องจากว่าการ stream นะครับก็บอกว่า buffer เน็ตมีปัญหาหรือเปล่าสำหรับวันนี้ ปกติไม่ค่อยมีปัญหานะ stream เน็ตก็ค่อนข้างแรง ตอนนี้ก็ปล่อยให้มัน stream ไปให้กำลังอันนั้นไป เดี๋ยวจะลองเช็คตัวนี้ดูนะครับ test speed ดูว่ายังไง speed เน็ตมันใช้ได้หรือเปล่าวันนี้ อืม เครื่องหน่วงเลยครับ เนื่องจากว่าไฟล์ก็ทำทำการติดตั้งแล้วก็ stream ด้วย <laughs> มันก็เลยดึงกันเลยทีนี้ ทั้ง stream ทั้งติดตั้ง เดี๋ยวจะลอง test speed ถึงไหนละเกือบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็ขึ้นอะไรมา ก็บอกว่า install complete successful application ก็มันบอกว่าตอนนี้ก็ติดตั้งสมบูรณ์แบบสำเร็จแล้วเนื่องจากว่าเราไม่ได้รีสตาร์ทเครื่อง ช่วงนี้เครื่องก็หนักเครื่องมากนะครับ เดี๋ยวเราลอง test speed เน็ตก่อนนะครับ ก็มาใช้ได้อยู่ครับ แสดงว่าอาจเครื่องก็อาจจะทำงานหนักไปนิดนึง วิ่งมาก็เกือบหนึ่งจิก เดี๋ยวเราดูเกมเรามาตั้งอยู่ตรงนี้แล้วทุกคนเพื่อพร้อมที่จะลุยหรือยังครับ Command Conquer เป็นเข้าไปเลย เป็นยังไงบ้างนะครับ เขาบอกว่าเป็นเกมในตำนานครับตัวนี้ ก็ช่วงที่ตัวครูผู้สอนสมัยนั้นก็ยังเป็นเด็กอยู่เลยนะครับ ก็เห็นพวกผู้ใหญ่เล่นเกมนี้อย่างเมามันในเป็นเกมคอมพิวเตอร์นะครับ ตอนนั้นเราก็อยากเล่นอยากเล่นนะครับ เห็นเขาเล่นวิ่งวิ่งเข้าไปแล้วครับเฮ้ยเครื่องมันจะ stream ได้หรือเปล่าเมื่อมันวิ่งเข้าไปแบบนี้ คือจอทางนี้ดับไปแล้วทุกคน สองจอดับไปแล้ว ดับนี่หมายถึงว่ามันกำลังบูตเข้าเกม
Destroyed by American forces.
โอ้ย
Our victorious forces continue their liberation.
แล้วก็ stream ด้วยมันจะผ่านหรือเปล่านะ
In today's security
จอมืดเลยครับ